สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านและผู้แนะนำการลงทุนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับ NABHAT ภัทรานิตได้อีกครั้ง กับเรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องกับสินค้าใน TFEX นะคะ หรือตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้า หลายท่านอาจจะแปลกใจว่า NABHAT หายหน้าหายตาไปไหนนะคะ อาจจะไม่ได้มาโพสต์ตัวคลิป บรรยายหรืออธิบายใดๆเลย ต้องยอมรับค่ะว่าในช่วง จะเรียกว่า 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย นอกจากจะมีภารกิจเยอะแยะมากมายแล้วนะคะ ก็ยังมีการไปติดใน Clubhouse ด้วยนะคะ หลายท่านที่ได้อยู่ใน สื่อสังคมใหม่ที่เป็นลักษณะรูปแบบคล้ายๆการฟังวิทยุแบบสมัยก่อนเนี่ยนะคะ ก็คงจะเข้าใจดีว่า Clubhouse คืออะไรนะคะ ถ้าท่านใดที่ มีความชื่นชอบหรือว่าได้ติดตามอยู่ใน Clubhouse อยู่แล้ว ก็สามารถไปติดตาม NABHAT ใน Clubhouse ได้ด้วยนะคะ แต่ว่าเนื้อหาการอธิบายหรือการพูดคุยอาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องเนื้อหาในงานประจำที่ทำอยู่ในเรื่องของทางด้านการเงินซะทีเดียวนะคะ อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆ ไลฟ์สไตล์แล้วก็ชีวิตทั่วๆไปนะคะ เพราะฉะนั้นหากท่านใดอยู่ใน Clubhouse แล้วก็อย่าลืมมาติดตาม NABHAT ได้ใน Clubhouse นะคะ ก็พิมพ์หาไม่ยากค่ะ ก็พิมพ์ตามชื่อคล้ายๆกับ YouTube นี่เลย NABHAT นะคะ ใน Clubhouse ก็จะเจอ NABHAT เช่นเดียวกัน วันนี้ NABHAT จะมาอธิบายอะไรกับทุกท่านนะคะ ก็ เป็นการทำคลิปขึ้นมาเร็วๆ แล้วก็ทำข้อมูลแบบด่วนๆเลย ก็คือข้อมูลนี้ทำเสร็จเมื่อตอนช่วงเช้าหลังจากตลาดปิด นะคะ ว่าเราก็มาดูข้อมูลกันว่าวันนี้ที่ NABHAT บันทึก คลิปนี้ไว้เนี่ยก็คือวันที่ 7 มิถุนายนนะคะ 2564 2021 นั่นเองนะคะ เรามาดูว่าวันนี้มีอะไรนะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่ TFEX เนี่ยมีการนำหุ้นอ้างอิงทั้งหมด 7 ตัวเข้ามาซื้อขายใน Single Stock Futures นะคะ หรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าอ้างอิงหุ้นสามัญรายตัว เพราะฉะนั้นมีหุ้นอะไรบ้าง อันนี้ก็มีการประกาศไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ว่าหลักประกันของหุ้นอ้างอิงที่จะเข้าใหม่ ในสัญญาซื้อขายล่วงหน้านั้นเนี่ยทั้ง AWC BAM CRC Curry นะคะ OR SCGP แล้วก็ STGT เนี่ย มีตัวไหนวางหลักประกันเท่าไหร่บ้าง ถ้าบางท่านที่ได้เป็นสมาชิกหรือเป็นลูกค้ากับทางบล.เมย์แบงก์กิมเองนะคะ ที่ NABHAT สังกัดอยู่เนี่ย ก็จะได้เห็นตัว อินโฟกราฟิกตัวนี้ไปแล้วตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ สิ่งที่อยากจะไฮไลท์แล้วก็ย้ำเตือนทุกท่านอีกทีหนึ่งก็คือข้อมูลนี้เป็นแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ เป็นการประกาศข้อมูลโดยทั่วๆไป แล้วตัวเลขที่เกิดขึ้นในช่องด้านหลังนี้ก็คือเป็นตัวเลขที่เกิดจากการคำนวณ ไม่ได้เป็นการแนะนำหรือว่าวิเคราะห์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็เลยต้องมาย้ำเตือนนักลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถามว่ามีประโยชน์อะไรนะคะ ประโยชน์ในที่นี้ก็คือ หลักประกันที่กำหนดให้วางนะคะ อย่างตัวอย่างเนี่ยอย่างหุ้น AWC นะคะ วางหลักประกันต่อ 1 สัญญาเนี่ยที่เปรียบเสมือนจะซื้อหรือขายหุ้น AWC 1,000 หุ้นต่อ 1 สัญญาเนี่ยใช้เงินเพียง 595 บาทเท่านั้น ถามว่ามูลค่าจริงๆของเขาเท่าไหร่นะคะ ถ้านับตอนนี้ที่เราบันทึกเทปตอนช่วงปิดตลาดเช้าของวันที่ 7 เนี่ย ราคาหุ้น AWC อยู่ที่ 5 บาท 5 สตางค์นะคะ 5 บาท 5 สตางค์ 1 สัญญาเปรียบเสมือนจะซื้อหรือขายหุ้นจำนวน 1,000 หุ้น เพราะฉะนั้น 1 สัญญาก็มีมูลค่าอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะคะ 5,000 นิดๆนะคะ แต่เราสามารถทำข้อตกลงว่าจะซื้อหรือขายมันได้โดยใช้เงินเพียง 595 บาทเท่านั้น แต่แน่นอนค่ะว่า 595 บาทเนี่ยเป็นเพียงการวางหลักประกัน แล้วก็ทำสัญญาข้อตกลงกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีกลไกของเรื่องสัญญาซื้อขายล่วงหน้าอาจจะมี margin call หรือการเรียกหลักประกันเพิ่มได้ ซึ่งการเรียกหลักประกันเพิ่มนั้นเนี่ย ผิดทางเท่าไหร่ นั่นคือซื้อแล้วลง หรือทำสัญญาขายแล้วราคามันดันขึ้นเนี่ยเท่าไหร่ถึงจะถูกเรียกหลักประกันเพิ่มนะคะ หน่วยตรงนี้จะเป็นลักษณะบาทต่อสัญญานะคะสำหรับหลักประกันหรือ initial margin เงินประกันเริ่มต้นค่ะ แต่ข้างหลังเนี้ยNABHATใช้เครื่องหมายเป็นบวกหรือลบนะคะ ใช้คำว่าบวกหรือลบนะคะ ความหมายก็คือถ้าคุณซื้อแสดงว่าราคามันลดลง คุณจะขาดทุน แต่ถ้าคุณขายล่วงหน้า แสดงว่าราคาขึ้นแล้วคุณจะขาดทุน ดังนั้นผิดทางเท่าไหร่จึงมีคำหมายเครื่องหมายที่เป็นบวกลบด้วย ผิดทางเท่าไหร่ถูกเรียกหลักประกันเพิ่ม อย่างเช่นตัวอย่าง AWC เนี่ยก็จะอยู่ที่ 0.18 บาทต่อหุ้นนะคะ ย้ำนะคะ 0.18 บาทต่อหุ้น นั่นก็แสดงว่าราคาหุ้นที่NABHATยกตัวอย่างเมื่อสักครู่ว่าอยู่ที่ 5 บาท 5 สตางค์ ถ้าราคามีการเปลี่ยนแปลงไปผิดทางที่ 18 สตางค์แล้วเนี่ย ก็จะทำให้นักลงทุนที่วางหลักประกันพอดี IM หรือ Initial Margin เนี่ย ถูกเรียกหลักประกันเพิ่มได้นะคะ ซึ่งในที่นี้ไม่ว่าหุ้นตัวนั้นจะราคาเท่าไหร่สำหรับ Single Stock Futures ใน TFEX นั้นเนี่ย เราจะเทรดกันที่ทศนิยม 2 ตำแหน่งคือ 0.01 นะคะ ไม่ว่าจะขึ้นหรือลงอยู่ที่ทศนิยม 2 ตำแหน่ง ยกเว้นกรณีที่เป็นการซื้อขายล็อตใหญ่ๆ หรือที่เรียกกันว่า Block Trade นะคะ Transaction ที่เป็นแบบลักษณะรูปแบบตกลงราคานอกกระดาน อันนั้นจะเป็นทศนิยม 5 ตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นในที่นี้ที่เป็นตัวอย่างเท่านั้นเนี่ยจะไม่ได้นำมารวมในเรื่องของค่าธรรมเนียมซื้อขายหรือคอมมิชชั่นหรือว่า fee ต่างๆ รวมไปถึง VAT 7% ด้วยนะคะ เป็นเพียงการยกตัวอย่างเพื่อความเข้าใจเท่านั้นเอง เรามาดูเนื้อหากันต่อเพื่อเป็นการทบทวนอย่างหุ้น AWC เนี่ยNABHATไม่ได้ชี้นำหรือไม่ได้ต้องการจะยกตัวอย่างหุ้นนี้เป็นหลักนะคะ เพียงแต่ว่าหุ้นนี้มันเป็นหุ้นแรกในจำนวน 7 ตัวที่เข้าจึงได้นำมายกตัวอย่างเยอะสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าช่วงเช้าวันที่ 7 อยู่ที่ปิดตอนเที่ยงครึ่งนะคะ อยู่ที่ 5 บาท 5 สตางค์ 1 สัญญาเปรียบเสมือนจะซื้อหรือขายหุ้นจำนวน 1,000 หุ้น เพราะฉะนั้นมูลค่าจะอยู่ที่ 5,050 บาท วางหลักประกันไอ้ตัว 595 เนี่ยคิดเป็น 11.78% Initial Margin เท่ากับ 11%กว่าเกือบ 12%แต่ Maintenance Margin เงินประกันรักษาสภาพนั้นเนี่ยก็คือ 418 บาท 20 สตางค์ เพราะฉะนั้นหลักประกันที่เราวางเข้ามาแล้วเกิดการขาดทุนจนทำให้เงินหลักประกันของเราเหลือต่ำกว่า MM ที่ Maintenance Margin เนี่ยเราจะถูก Margin Call นะคะเรียกหลักประกันเพิ่ม ในที่นี้เนี่ยณภัทรยกตัวอย่างว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงของราคาแล้วผิดทาง 2% ถามว่า 2% มาจากไหนณภัทรลองไปดูข้อมูลย้อนหลังประมาณ 1 ปี ย้ำว่าประมาณ 1 ปี ก็คือประมาณ 4 มิถุนา20 จนถึงล่าสุดคือ 4 มิถุนา21 นะคะ ก็คือ 1 ปีพอดีเนี่ย ข้อมูลย้อนหลังปรากฏว่า percent change ที่เป็น absolute percent change ความหมายก็คือ ไม่ว่าวันไหนจะบวกหรือลบเท่าไหร่ เราต้องการดูความกว้างของการแกว่งของราคาเนี่ยว่าบวกลบเท่าไหร่ เราก็ใส่ค่า absolute เข้าไปนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณ 1.9 กว่าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นจึงขอใช้ค่าที่เป็นการเปลี่ยนแปลงโดยเฉลี่ยต่อวันประมาณ 2%เนี่ย ก็จะอยู่ที่อัตราประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้ราคาเนี่ยระวางหลักประกันพอดีเท่าที่ทางการกำหนด แล้วราคาเหวี่ยงไปหรือว่าสวิงไปไม่ว่าบวกหรือลบอยู่ในกรอบตรงนี้ก็คือ 2%เนี่ยของราคานะคะ ก็จะทำให้เรายังไม่ถูกเรียกหลักประกันเพิ่ม แต่แน่นอนการขาดทุนอาจจะทำให้เงินเหลือของเราเนี่ยหรือสินทรัพย์ส่วนเกินน่ะติดลบได้ แต่ equity balance ยังมีมากกว่า MM จึงยังไม่ถูก margin call นะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติเราเพิ่ม double เข้าไปอีกสักเล็กน้อยนะคะ กลายเป็นการเปลี่ยนแปลงผิดทางที่ 5% 5% ของราคาเนี่ย แต่ด้วยความที่ทศนิยมออกมาเนี่ยมันจะเป็น 4 ตำแหน่งนะคะ แต่ว่าณภัทรขออนุญาตปัดเศษให้มันเหลือแค่ 2 ตำแหน่งเนี่ย ก็จะทำให้พบว่าถ้าเราคิดว่าเราวางแผนไว้ก่อนว่าราคาเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงมากกว่าค่าเฉลี่ยปกติต่อวันเนี่ยประมาณสัก 2 เท่ากว่าๆเนี่ยก็ควรจะเผื่อหลักประกันไว้ อย่างเช่นทางการกำหนดที่ 1 สัญญา 595 บาท เราก็ควรจะเผื่อไว้ที่ 671 บาท อาจจะ 700 ก็ได้แล้วแต่นะคะ แต่ว่าถ้าเราเผื่อไว้เท่านี้มันก็จะพอดีหรือว่าเพียงพอกับการกันไว้ไม่ให้ถูกคอ เพราะถ้ากรณีนี้เนี่ยเราวางหลักประกันพอดีเท่ากับ IM Initial Margin ที่ทางการกำหนดเนี่ยเมื่อราคาขยับผิดทาง 5% เราถูก Margin Call แล้วค่ะ เราต้องเติมเงินเข้าไปให้ถึง IM นะคะ นี่ก็คือเป็นตัวอย่างของการวางแผนก่อนตัดสินใจลงทุนและใช้เครื่องมือทางการเงินในการลงทุนอย่างเช่นสัญญาซื้อขายล่วงหน้ากับหุ้นที่เข้าใหม่ใน TFEX ทั้ง 7 ตัวนะคะ แต่นี่เป็นตัวอย่าง 1 ตัว แต่ขอไปเพิ่มตัวอย่างสักตัวหนึ่งให้นักลงทุนทุกท่านได้เห็นภาพชัดขึ้น คราวนี้จะเป็นหุ้น OR นะคะ เดี๋ยวนภัสจะบอกว่าทำไมนภัสถึงเลือกหุ้นตัวนี้มาเป็นตัวอย่างในครั้งนี้ เพราะมันจะอยู่ในสไลด์ถัดไป ตัวหุ้น OR Futures เนี่ยแน่นอนว่า OR เนี่ยเป็นหุ้นที่ฮอตมากๆในปีนี้ต้นปีที่ผ่านมานะคะ ก็เข้ามาเป็น หุ้นอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เรียบร้อยเมื่อตอนกุมภาพันธ์นี้เองก่อนตรุษจีนเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย ไม่นานก็ออกมาเป็นตัวสัญญาซื้อขายล่วงหน้าอย่างที่ณภัทรพูดไว้ในคลิปประมาณปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาเลยว่า OR เนี่ยหุ้นตัวนี้เนี่ยจะเข้ามาอยู่ใน TFEX เนี่ยโอกาสมากน้อยแค่ไหนในรอบไหนนะคะก็ถ้าย้อนหลังไปดูในคลิปนั้นเมื่อตอนปลายเดือนมกราเนี่ยก็จะคำตอบนี้ชัดเจนเลยก็คือตามกำหนดเวลาอย่างที่พูดไว้ในวันนั้นเลยณภัทรไม่ได้เป็นคนเห็นอนาคตนะคะแต่ว่าทุกอย่างมันอยู่ในกลไกเงื่อนไขของการทำธุรกรรมอยู่แล้วที่ตลาดจะกำหนดออกมานะคะเรามาดูเนื้อหากันว่าราคาหุ้นนะช่วงปิดเที่ยงเนี่ยเที่ยงครึ่งนะคะอยู่ที่ 31.5 บาท 1 สัญญาเปรียบเสมือนจะซื้อหรือขายหุ้น 1,000 หุ้น มูลค่าของเขาอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าบาท แต่วางหลักประกันอยู่ที่ประมาณ 12% ก็คือ 3,780 บาทนะคะ MM ก็จะอยู่ที่ 2,656.80 บาท เพราะฉะนั้นณภัทรก็ไปดูอีกเหมือนกันเนื่องจาก OR เนี่ยเป็นหุ้นที่เข้าใหม่แล้วข้อมูลอาจจะมียังไม่เต็มปี แต่ตั้งแต่ที่หุ้นนี้เข้ามาเนี่ยแรงเหวี่ยงหรือการสวิงของราคาบวกลบเฉลี่ยต่อวันแล้วเนี่ย percent change ของเขาจะอยู่ที่ประมาณ 2% กว่าๆนะคะ พอ 2% กว่าๆเนี่ยณภัทรก็เลยทำปัดเป็น 3% ว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงประมาณ 3% นั้นเนี่ยมันจะมีผลกับราคาหุ้นประมาณเท่าไหร่นะคะ อย่างที่เรียนไปว่าไม่ว่าหุ้นนั้นในตลาดหลักทรัพย์จะราคาเท่าไหร่ก็ตาม ถ้ามาเป็นในรูปแบบ Single Stock Futures แล้วเนี่ยราคาหุ้นขยับเปลี่ยนแปลงจะอยู่ที่ทศนิยม 2 ตำแหน่งค่ะ ดังนั้นผลลัพธ์ที่ออกมาก็อาจจะอย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะ อาจจะมีเศษทศนิยมไปเกินกว่า 2 ตำแหน่งเล็กน้อยนะคะ อันนี้ก็คือเพื่อมาจากการคำนวณ อย่างที่เรียนไปว่าเนื้อหาทั้งหมดไม่ได้เป็นการวิเคราะห์ใดๆทั้งสิ้น เพราะณภัทรไม่ใช่นักวิเคราะห์นะคะ แต่เป็นการอธิบายเพื่อให้ทุกท่านเข้าใจและเลือกใช้เครื่องมือการลงทุนได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมที่สุดกับความต้องการและการรับความเสี่ยงได้ของทุกคนนะคะ ในกรณีนี้เนี่ยต่อให้ราคาเฉลี่ยเนี่ย ที่มันเคย percent change ที่ผ่านมานะคะ เปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ย ก็จะเห็นว่าหลักประกันเนี่ยเพียงพอท่านยังไม่ถูก margin call แต่ถ้าเกิดว่าเพิ่มไปอีกสัก step หนึ่งก็คือประมาณสัก 2 เท่าเนี่ยประมาณสัก 7%บวกลบ 7% percent change ต่อวันนะคะ ก็จะเห็นว่ามี margin call เกิดขึ้นแล้ว หลักประกันที่เคยวางไว้เวลาเติมเงินเนี่ยไม่ได้เติมไปถึงแค่ระดับที่เขาเป็นเหมือนกับเกวัดนะคะ แต่ต้องเติมไปถึง IM initial margin เงินประกันเริ่มต้นเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น MM maintenance margin เป็นแค่จุดวัดว่าเงินอย่าต่ำกว่านี้นะ เท่านั้นเองนะคะ ตัวที่เราจะดูก็คือ equity balance มูลค่าสินทรัพย์รวมในพอร์ตนะคะ ตรงนี้เนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า MM เพราะเมื่อไหร่ต่ำกว่า MM ต้องเติมไปถึง IM ให้เต็มทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเราเผื่อใจเอาไว้แล้วว่าการที่เราตัดสินใจไม่ว่าจะซื้อหรือขายไม่ว่าจะ long หรือ short ก็ตามเนี่ยผลลัพธ์ออกมาการสวิงของราคาเปลี่ยนแปลงผิดทางไปสมมุติที่ 7%เนี่ยหลักประกันที่เราควรเตรียมเผื่อไว้ไม่ใช่หลักประกันที่เท่ากับ IM ที่ทางการกำหนดค่ะ แต่ควรเป็น IM ที่เราได้คำนวณใหม่ตรงนี้ออกมาอย่างเช่น 4,862 บาท ท่านอาจจะเผื่อไปถึง 5,000 อันนี้ก็ได้แล้วแต่นะคะ ก็จะทำให้หลักประกันของท่านยังไม่ถูกเรียกหลักประกันเพิ่ม ต้องบอกแบบนี้ค่ะ แต่ที่ท่านเห็นในนี้มันอาจจะ คิดออกมาแล้วอาจจะมีปัดเศษเล็กน้อยแล้วมันอาจจะทำให้เอ้ยไม่เห็นตรงเลย 4862 ก็ยังถูกคอนี่ต้องขอบอกแบบนี้ค่ะว่าตัวอย่างเนี้ยมันเป็นการมีทศนิยมถึงตำแหน่งที่ 3 เลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยึดหลักความเป็นจริงนะคะว่ารทศนิยมในความเป็นจริงมันอยู่ที่ 2 ตำแหน่งเท่านั้นสำหรับการซื้อขายปกติในกระดาน TFEX นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นBlock Trade ท่านอาจจะต้องคำนวณเพิ่มเติมหลายอย่างเหมือนกันสำหรับทศนิยม 5 ตำแหน่ง แต่ในกรณีนี้คือยกตัวอย่างในกรณีที่เทรดในกระดาน TFEX Bid Offer ปกตินะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะตัดไอ้ตัวทศนิยมตำแหน่งที่ 3 นี้ออกไป เพราะฉะนั้นเงินที่มีตรงนี้ตามที่ได้คำนวณไว้ยังไม่รวมค่าธรรมเนียมซื้อขายคอมมิชชั่นและค่า fee ต่างๆรวมไปถึงภาษีเนี่ยก็ถือว่ายังเพียงพอที่ต้องการยกตัวอย่างแบบนี้เพื่อให้เห็นว่าหลักประกันที่ทางการกำหนดเนี่ยมันอาจจะพอกับความเสี่ยงณระดับหนึ่งเท่านั้น แต่มันอาจจะไม่ได้พอสำหรับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นจริง ดังนั้นนักลงทุนนอกจากจะเลือกหุ้น หรือเลือกสินค้าอ้างอิงที่จะเทรดแล้วเนี่ยท่านอาจจะต้องวางแผนเผื่อไว้เล็กน้อยว่า ถ้าราคาไม่ได้เป็นอย่างที่ใจท่านนึก ซื้อแล้วมันไม่ได้ขึ้นแต่มันดันลง ขายแล้วมันไม่ได้ลงแต่มันดันขึ้นเนี่ยท่านจะต้องเผื่อเปอร์เซ็นต์ของการ change เปลี่ยนแปลงตรงนี้เท่าไหร่อย่างไรบ้าง และท่านควรจะวางแผนเงินที่จะเผื่อไว้เท่าไหร่อย่างไรนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เอามาทบทวนกัน เพราะว่าพูดมาหลายครั้งแล้วเหมือนกันแหละ แต่ว่าคิดว่าในเมื่อหุ้นใหม่มันเข้ามาเนี่ยก็น่าจะเอามาเป็นตัวอย่างทบทวนกับนักลงทุนทุกๆท่านอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันไปแบบนี้ละกัน มาถึงเรื่องทบทวนสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของจำนวนสัญญาขั้นต่ำในการส่งคำสั่งซื้อขายแบบ Block Trade อย่างที่เรียนไปนะคะ Block Trade คือเป็นรูปแบบการส่งคำสั่งประเภทหนึ่งแต่เป็นการซื้อขายแบบล็อตใหญ่ๆนะคะ ตกลงราคานอกกระดาน TFEX ก็คือไปตกลงกันก่อนแล้วค่อยส่งข้อมูลมาบันทึกราคากันใน TFEX อีกทีหนึ่งนะคะ ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยจำนวนหุ้นทั้ง 7 ตัวที่เข้าใหม่ก็จะแทรกอยู่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นขั้นต่ำนะคะ 100 สัญญา แล้วก็มี 500 สัญญาบ้างในบางตัวแบบนี้ ในตัวสีแดงๆที่มีปรากฏอยู่นะคะ ซึ่งตรงนี้เริ่มตั้งแต่ 7 มิถุนาก็คือวันนี้นั่นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นความหมายคำว่าขั้นต่ำนั่นหมายความว่าท่านอาจจะสมมติเขากำหนดที่ 100 สัญญา ท่านอาจจะส่ง 100 สัญญาก็ได้ 105 สัญญาก็ได้ 101 สัญญาก็ได้ ความหมายคืออย่าต่ำกว่า 100 ที่เขาบอกขั้นต่ำก็พอ ความหมายคือ 95 ไม่ได้ 98 ไม่ได้นั่นเองนะคะ ต้องย้ำไว้แบบนี้เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยมักมีคนมาถามณภัทรว่าคำว่าขั้นต่ำเนี่ย100ต้องต่อไปเป็น 200 ไหมเป็น 500 เป็น 300 ไหมคำตอบคือไม่ใช่นะคะ ฟังอีกครั้งค่ะ ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้น 100 ก็คือ 100 ขึ้นไปจะ 101 105 108 100 เท่าไหร่ก็แล้วแต่เลยค่ะ ขอให้อย่าต่ำกว่าตัวเลขขั้นต่ำของเขาเท่านั้นเองค่ะ แต่ตรงณจุดนี้เนี่ยจะเห็นว่าณภัทรมีวงไว้ที่ TCAP ไว้ด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่มาเป็น 100 สัญญาขึ้นไปเนี่ยเริ่มวันที่ 1 กรกฎาคมค่ะ ต้องขออภัยที่ไม่ได้แก้สไลด์ตรงนี้ตั้งแต่แรกนะคะ เพราะว่ามีประกาศออกมา ณ ปัจจุบันที่เราอยู่กันในเดือนมิถุนาเนี่ยยังคงเป็น 20 สัญญาอยู่นะคะ เท่าที่ณภัทรดูในข้อมูลเนาะ แต่ว่าในวันที่ 1 กรกฎาคมจะเปลี่ยนเป็น100 เพราะฉะนั้นท่านใดที่มีสถานะสัญญาที่มันไม่ได้หมดอายุไปพร้อมกับซีรีส์มิถุนาหรือว่าตัวจูนเนี่ย ท่านอาจจะมี TCAP ตัวกันยาตัวธันวาอย่างนี้เป็นต้นท่านต้องระวังดีๆนะคะเพราะว่าพอวันที่1กรกฎาคมแล้วเนี่ยท่านอาจจะเคยมี20สัญญาหรือ25สัญญาหรือ21สัญญาเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นเดือนมิถุนายนเนี่ยแหละค่ะเป็นเดือนที่ท่านต้องเฝ้าระวังแล้วก็ดูประกาศต่างๆว่ามีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงบ้างแล้วก็กระทบกับสัญญาที่ท่านถืออย่างไรบ้างนะคะข้อมูลนับจากนี้ต่อจากนี้ที่กำลังจะเปิดเนี่ยนะคะเป็นข้อมูลย้ำก่อนนะคะเป็นข้อมูลของทั้งตลาด TFEX นะคะฟังอีกครั้งนะคะข้อมูลที่ท่านเห็นอยู่ในหน้าจอเนี่ยเป็นข้อมูลของทั้งตลาด TFEX ก็คือสัญญาซื้อขายล่วงหน้านั่นเองไม่ได้เป็นของบล.ใดบล.หนึ่งและโดยเฉพาะไม่ใช่ของบล.แค่เมย์แบงก์กิมเอ็งเท่านั้นต้องบอกแบบนี้นะคะเดี๋ยวบางท่านเห็นข้อมูลแค่นี้แล้วรู้ว่าNABHATได้สังกัดอยู่ที่บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเอ็งประเทศไทยจำกัดมหาชนเนี่ยหลายท่านก็จะเข้าใจว่าไอ้ข้อมูลที่เอามาเอาข้อมูลบริษัทมาเปิดเผยหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่นะคะNABHATมีใบอนุญาตNABHATมี ข้อสอบจรรยาบรรณอยู่นะคะถ้าNABHATทำอะไรไม่ถูกต้องขึ้นมาNABHATโดนยึดใบอนุญาตนี่คือทำอาชีพไม่ได้เลยนะคะก็ไม่รู้ไปทำอะไรแล้วเหมือนกันดังนั้นขอให้ทุกท่านทราบว่าข้อมูลที่นำมาเสนอนั้นเป็นข้อมูลที่เปิดเผยได้เป็นสาธารณะแล้วก็เป็นข้อมูลโดยภาพรวมของทั้งตลาดเพื่อให้นักลงทุนเข้าใจและเห็นภาพตัวอย่างเพื่อขยายขอบเขตของอุตสาหกรรมนะคะไม่ได้เป็นการทำเพื่อจะมาเอาข้อมูลภายในมาเปิดเผยใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าอยากให้นักลงทุนมีเครื่องมือและเข้าใจการลงทุนให้มากขึ้นไม่ถูกหลอก ไม่ถูกชักชวนให้ลงทุนโดยที่ไม่ทราบข้อมูลมาก่อนนะคะสรุปธุรกรรม Block Trade ในภาคเช้าของวันที่7มิถุนายน2564สำหรับ7ตัวนะคะสินค้าอิงที่เข้าใหม่ใน TFEX ไม่ว่าจะเป็นหุ้นต่างๆณช่วงเช้าที่ผ่านมาจะหายไปตัวหนึ่งก็คือ CRC NABHATยังไม่เห็นนะคะที่เข้ามาเพราะฉะนั้นปริมาณการซื้อขายที่เป็นรูปแบบของ Block Trade ย้ำว่าเป็น Block Trade ไม่ใช่การซื้อขายในกระดาน TFEX นะคะแต่ว่ามันอยู่ในตลาด TFEX นั่นแหละค่ะมีมูลค่าเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่นะคะ และจำนวนกี่ราคาที่ดีลออกมานะคะแล้วก็จำนวนหุ้นเมื่อเปรียบเทียบแล้วง่ายๆค่ะ1สัญญาเปรียบเสมือนจะซื้อหรือขายหุ้นจำนวน 1,000 หุ้นเพราะฉะนั้นถ้าจำนวนสัญญาเท่าไหร่คูณพันเข้าไปก็จะได้เป็นจำนวนหุ้นออกมานะคะ value นี่ก็คือคูณราคาเข้าไปเพราะฉะนั้นณตอนนี้เนี่ยเท่าที่เห็นข้อมูลที่ตลาดเปิดเผยออกมาเนี่ยจำนวนหุ้นต่างๆที่เป็นหุ้น7ตัวแล้วมีแค่6ตัวที่ทำธุรกรรม block trade เนี่ยก็จะมีราคาเฉลี่ยเท่านี้ซึ่งแน่นอนค่ะหลายท่านถ้าเกิดติดตามNABHATมาโดยตลอดคงทราบอยู่แล้วว่าNABHATทำตัวเลขที่เป็นเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าของ block trade ที่ match ในกระดาน TFEX เทียบกับมูลค่าของหุ้นนั้นในกระดานหลักก็คือกระดาน SET ด้วยนะคะคิดเป็นสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์เมื่อสักครู่NABHATพูดค้างไว้ว่าเอ๊ะทำไมยกตัวอย่าง AWC แล้วก็มายกตัวอย่าง OR เหตุผลเพราะว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ย OR เนี่ยมีมูลค่าการซื้อขายที่เป็นธุรกรรม block trade เยอะที่สุดในจำนวนทั้ง6ตัวที่เข้ามาใหม่มีเข้า7ตัวแต่1ตัวยังไม่มีเทรดในช่วงเช้านะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็เลยทำมาให้ดูว่ามูลค่าที่เกิดขึ้นในกระดานหลักทรัพย์ณขณะนี้เนี่ยบางครั้งต้องใช้คำว่าบางครั้งหรือบางทีอาจจะมีบางส่วนที่เกิดจากการ hedging หรือว่าการป้องกันความเสี่ยงหรือถัวความเสี่ยงของพอร์ตที่เป็น Block Trade ของบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆเนี่ยเพื่อเข้าไป hedging กับพอร์ตของตัวเองนะคะแล้วก็จับคู่สัญญากับนักลงทุนที่เป็น Futures ด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นสัดส่วนตรงนี้ได้แต่ต้องย้ำนะคะว่าไม่ได้หมายความว่ามันต้องเป็น1ต่อ100หรือว่าเท่าไหร่เกิน 100% ไม่ได้คำตอบคือมันเกิน 100% ได้เพราะว่าสัญญาซื้อขายล่วงหน้าไม่ได้เป็นการซื้อขายที่มีสินทรัพย์จริงเป็นการทำข้อตกลงเท่านั้นเพราะฉะนั้นปริมาณหรือมูลค่าของสัญญา future อาจจะมากกว่าสินค้าอ้างอิงได้ตรงนี้ต้องระลึกไว้เสมอเลยนะคะต้องจำข้อนี้ให้ได้เลยถ้าท่านจะเทรดตัวสัญญาซื้อขายล่วงหน้าหรือว่า futures นั้นเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยท่านก็จะเห็นว่าข้อมูลเนี่ยราคาเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่ท่านอาจจะไปประเมินหรือว่าพิจารณาแนวโน้มหรือเอาไปคุยกับนักวิเคราะห์ดูว่าแล้วราคามันมีผลมากน้อยอย่างไรแต่ถ้าช่วงเช้าที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าสัดส่วนที่เทียบกัน NABHAT ไม่ได้บอกว่ามูลค่าของ Block Trade คือไปอ้างอิงกับมูลค่าของหลักทรัพย์ได้นะคะแต่ว่าเอามาเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆว่าเอ๊ะมันจะมีอะไรที่เกี่ยวเนื่องกันไหมเอามาเป็นจุดข้อสังเกตเฉยๆยังไม่ได้วิเคราะห์ใดๆทั้งสิ้นค่ะยังไงก็ฝากข้อมูลตรงนี้เอาไว้นะคะเพื่อเป็นประโยชน์กับนักลงทุนคลิปนี้อาจจะออกช้าสักเล็กน้อยนะคะเพราะว่า NABHAT อาจจะต้องส่งให้กับทางผู้แนะนำการลงทุนแล้วก็ให้กับทางลูกค้าของ Maybank กิมเองก่อนหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะไปถึงนักลงทุนก็อาจจะเป็นช่วงเย็นหลังตลาดปิดไปแล้วหรือว่าอาจจะเป็นเช้าวันรุ่งขึ้นอันนี้NABHAT จะไม่แน่ใจนะคะยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะหวังว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านที่เป็นมือใหม่หรืออยากจะเข้ามาอยู่ในตลาดนี้หรืออยากจะสนใจหรือลงทุนก็บอกไว้เลยว่าNABHAT ไม่ใช่นักวิเคราะห์นะคะสิ่งที่ทำอยู่ก็คือให้ข้อมูลเท่านั้นเองแล้วก็หาจุดน่าสังเกตมาให้นักลงทุนได้เอ๊ะกันแล้วก็ไปพิจารณาต่อแล้วก็ต่อยอดกันต่อไปนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะหวังว่าทุกท่านยังคงรักษาสุขภาพและมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ